สวัสดีค่ะ จีที่ปรึกษาการขาย AION สุวินทวงศ์ค่ะ วันนี้จีจะพาทุกคนมาชมโชว์รูมค่ะ ค่ะในสาขาสุวินทวงศ์นะคะ เราจะมีรถโชว์อยู่ 2 รุ่นค่ะ 1 AION Y Plus 410 2 AION Y Plus 490 ค่ะ ค่ะและบรรยากาศของโชว์รูมของเรานะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถคันจริงได้เลยค่ะว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้ก็จะเป็นจุดขายของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟ Angel Ring นะคะ ที่เขาออกแบบมา มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ล้อมาพร้อมขอบ 18 ค่ะ แล้วก็ที่จับแบบซ่อนนะคะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ พอร์ตชาร์จอยู่ด้านหน้าค่ะ แล้วก็มีกล้องรอบคัน 360 องศาค่ะ เดี๋ยวจีพาไปดูภายในของตัวรถนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับสีภายในรถนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ บอกเลยว่าภายในเขากว้างมากๆเลยอะค่ะ มีแบบว่าฟังก์ชันมากมายเลยค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้งานทุกรูปแบบเลยค่ะ บอกกับตัวนี้นะคะ ก็สามารถพับราบได้เลยค่ะ เวลาเราไปแคมปิ้งนะคะ เราก็สามารถนอนได้ มีความสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญ AION สุวินทวงศ์ของเรามีสนาม test drive แบบปิด ให้ลูกค้าได้เข้ามาทดลองขับรถได้เต็มที่เลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยค่ะ 0%นาน 48 งวด หรือเลือกรับประกันภัยชั้น 1 นาน 2 ปีค่ะ และของแถมฟรีค่าจดทะเบียน ฟรีกรอบป้ายพรมปูพื้น ฟิล์มรอบคัน ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 8 ปี ฟรี home charger พร้อมติดตั้ง ฟรีสายชาร์จ V2L ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ มาพบกันได้ที่ AION สุวินทวงศ์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ